สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศรายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง Sony A7 II หรือ A7 Mark II ซึ่งเป็นกล้องรุ่นที่ต่อมาจากตัว Sony A7 หรือ Alpha 7 นะฮะ กล้องตัว A7 เนี่ย Sony บอกว่าเป็นกล้อง Mirrorless Full Frame ตัวแรกของโลก ส่วนตัว A7 Mark II ก็ไม่น้อยหน้า มีคำว่าตัวแรกของโลกเหมือนกัน ก็คือเจ้ากล้องตัวนี้จะเป็นกล้อง Full Frame Mirrorless ที่มีระบบกันสั่น 5 แกนตัวแรกของโลกนะครับ ตัวระบบกันสั่น 5 แกนเนี่ยนะฮะ บางท่านอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรหรือว่ามันมีแกนไหนกันบ้างนะฮะ กันสั่น 5 แกนเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ซ้ายขวาเขย่าแบบนี้นะฮะกับขึ้นลงนะฮะ อันนี้แกนที่ 2 แล้วก็แกนที่ 3 ก็จะเป็นแกน roll ก็คือหมุนแบบนี้กับ pitch นะครับ pitch ก็คือการก้มเงยนี่แหละ แล้วก็ yaw ก็คือการเลี้ยวแบบนี้ ทั้งหมดจะเป็น 5 แกนที่เจ้า A7 Mark II สามารถที่จะป้องกันการสั่นไหวได้ และทาง Sony ก็เคลมไว้ว่าระบบกันสั่นแบบนี้เนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะช่วยให้คุณลด speed shutter ลงไปได้ถึง 4.5 stop เยอะมาก ๆ เพราะว่าระบบกันสั่นทั่ว ๆ ไปอย่างเก่งเนี่ย 2-3 stop ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ตัวนี้ 4.5 stop เรียกว่าเยี่ยมมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เจ้าระบบกันสั่นตัวนี้มันเป็น Automatic Optimization ด้วย ก็คือว่าเวลาที่คุณใส่เลนส์อะไรเข้าไป กล้องจะรู้ว่าเลนส์ตัวนั้นคือเลนส์อะไร แล้วจะปรับระบบกันสั่นให้เหมาะสมกับเลนส์ตัวนั้นมากที่สุด ทีนี้บางคนก็อาจจะสงสัยว่าแต่ก่อนโซนี่จะเอากันสั่นไว้ที่ตัวเลนส์ แล้วถ้าเกิดเอาเลนส์ที่มีระบบกันสั่นมาใส่กับกล้องตัวนี้ล่ะ จะทำงานยังไง เวลาที่คุณเอาเลนส์พวกนี้มาใส่กล้องจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเลนส์ตัวนั้นเนี่ยมีระบบกันสั่นด้วย แล้วทั้งสองระบบจะทำงานเสริมกัน จะทำงานช่วยกัน เพราะฉะนั้นคุณได้ภาพที่คุณภาพดีที่สุดแน่นอน ตัวกล้องตัวนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ 24.3 ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็ประมวลผลด้วย Beyond X Processor ซึ่งเป็น processor ที่ฉลาดมากๆนะฮะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ของกล้องตัวนี้จะมีระบบที่เรียกว่าเป็น Fast Hybrid Auto Focus นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้โฟกัสภาพเนี่ยเร็วขึ้น รวมถึงการถ่ายภาพต่อเนื่องก็สามารถจะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ถึง 5 ภาพต่อวินาที ค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียว แต่ว่า 5 ภาพต่อวินาทีเนี่ยต้องบอกว่า ความเร็วจะเท่ากับตัว A7 เดิม ตัวระบบโฟกัสจะเร็วขึ้นมาอีก 30% นะฮะ แล้วก็ระบบ tracking ก็จะดีมากขึ้น คือปกติอย่างตัว A7 หรือว่า A7R เนี่ยจะมีระบบ tracking ที่เรียกว่าเป็น Center Auto Focus Lock On นะฮะ อันนั้นคือจะเอา subject วางอยู่ตรงกลางภาพก่อน แล้วก็กด Lock On นะฮะ กดให้มันล็อกโฟกัสไว้ ทีนี้คุณแพนกล้องหรือว่าตัวแบบมีการเคลื่อนไหวในกล้องจะพยายาม track โฟกัสตามให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยเราจะต้องตั้งปุ่มเป็น custom button ขึ้นมา 1 ปุ่ม เพื่อจะใช้งานสำหรับเมนูนี้ ในขณะที่อย่างตัว A7 Mark II เนี่ยนะครับ จะมี เมนูตัวนี้ออกมาอยู่ให้เลยนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกด เรียกในการตั้งค่าระบบโฟกัสที่โดยปกติก็จะเลือกว่าจะเป็น Wide เป็น Center หรือว่าจะเป็น Flexible Spot นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว A7 Mark II ก็คือในเรื่องของมันมี Lock on Auto Focus นะฮะในโหมดแต่ละโหมดให้เลือกด้วย จะมี Lock on Auto Focus Zone Lock on Auto Focus ที่เป็น Center นะครับ หรือว่าเป็นพวก Flexible Spot ก็ทำให้การสั่งงานเนี่ยมันง่ายขึ้นและ Lock on ก็แม่นยำมากขึ้นครับ ตัวกล้อง A7 Mark II เนี่ยนะฮะจะมีค่า ISO หรือค่าความไวแสงอยู่ที่ 50 ถึง 25,600 ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว แล้วก็ความเร็วชัตเตอร์สูงสุดที่เขาทำได้เนี่ยครับก็คืออยู่ที่1ส่วน 8,000 วินาที ซึ่งเป็นความเร็วชัตเตอร์ที่เรียกได้ว่า แซงกล้อง DSLR หลาย ๆ ตัวไปด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ตัวกล้อง 7 Mark II เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันมีการ ปรับปรุงตัว body ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำหนักนะฮะน้ำหนักตัวนี้จะหนักกว่าตัว A7 ธรรมดาอยู่นิดหนึ่งคือ A7 ธรรมดา พร้อมแบตเตอรี่ พร้อมกับเลนส์ kit ของเขาก็คือเลนส์ 28-70 เนี่ยนะฮะน้ำหนักตัว A7 ธรรมดาจะอยู่ที่ 769 กรัม ในขณะที่ว่าตัว Mark II จะอยู่ที่ 894 กรัม ก็เรียกได้ว่า น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณขีดนิดๆนะฮะ100 กว่ากรัม ที่บอกว่ามีการปรับปรุง body เนี่ยนะครับก็คือหลักๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัว grip ตัว grip ตัวนี้จะ ใหญ่มากขึ้น จับเต็มไม้เต็มมือขึ้น แล้วก็ตัวปุ่ม dial นะฮะปุ่ม dial เองเนี่ยจากเป็นปุ่ม dial แบบหนาๆนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มบางๆเหมือนกับพวกกล้อง DSLR ทั่วๆไปแล้วก็วางตำแหน่งที่ทาง Sony บอกว่ามัน ergonomic design มากขึ้นก็คือ อยู่ที่นิ้วเราเป็นธรรมชาติมากขึ้นคือเวลาที่เราใช้งานเวลาที่เราหมุนปุ่มเนี่ยมันจะไม่รู้สึกฝืนธรรมชาติหรือฝืนตำแหน่งของนิ้วมือนะก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ ใช้ตัวกล้องแล้วไม่รู้สึกว่ามันเมื่อยมากขึ้นนะฮะรวมถึงในเรื่องของการทำผิวนะฮะการทำผิวของตัวกล้องเนี่ยก็ จับขึ้นมาจะรู้สึกเลยคืออย่างตัว A7 ในซีรีส์เก่าการทำผิวเนี่ยจะเป็นเรียบแล้วก็ออกมันๆนะฮะในขณะที่ว่าตัวนี้นะครับ A7 Mark II เนี่ยผิวจะเป็นผิวสากนะฮะจะเป็นสีดำด้านแล้วก็เป็นผิวสากๆซึ่งพอจับขึ้นมาก็รู้สึกว่ามัน แข็งแรงมากขึ้นมัน solid มากขึ้นคือจริงๆวัสดุเองเนี่ยนะครับก็จะเกือบจะเหมือนตัวเก่าเลยแต่ว่าการทำผิวใหม่เนี่ยก็จะช่วยให้ feeling ในการจับถือกล้องเนี่ยนะฮะมันดูเต็มไม้เต็มมือมากขึ้นมันดูจับถนัดขึ้นนอกจากนั้นตัวด้านบนเนี่ยนะครับก็จะมีการวางปุ่มใหม่นะฮะเขาจะมีปุ่ม Custom Button คือปกติด้านบนจะมีปุ่ม Custom Button อยู่ปุ่มเดียวข้างๆปุ่ม Shutter แต่ว่าตัวนี้จะมีเป็น2ปุ่มเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมี C1 กับ C2 ซึ่ง ทาง Sony บอกว่าปุ่มทั้งหมดที่คุณสามารถที่จะตั้งค่าได้เนี่ยนะครับที่สามารถที่จะ custom ได้เนี่ยจะมีอยู่ถึง 10 ปุ่มด้วยกันนะฮะก็เรียกได้ว่าปุ่มทั้งแผงเกือบข้างหลังเนี่ยนะฮะหมดเลยเนี่ยนะครับคุณสามารถที่จะ ปรับตั้ง custom เองได้คือเอาเมนูที่คุณใช้บ่อยๆหรือเมนูที่คุณอยากใช้มาใส่ไว้ตรงปุ่มต่างๆพวกนี้ได้ก็จะทำให้การใช้งานเวลาที่เราถ่ายแบบรีบๆหรือว่าเวลาที่เราถ่ายงานจริงจังไม่อยากเสียเวลาต้องมานั่งกดปุ่มเมนูแล้วก็ซอยเข้าไปอีก 4-5 ชั้นเพื่อที่จะ สั่งค่าหรือว่าเปลี่ยนค่าได้เนี่ยนะครับเราสามารถจะ custom ไว้ตรงนี้ได้โซนี่บอกว่าในแต่ละปุ่มนะฮะในแต่ละปุ่มพวกนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะ ตั้งค่า custom ได้ถึง 56 เมนูก็เรียกได้ว่าเมนูทั้งหมดของกล้องตัวนี้เนี่ยนะครับเอามาใส่อยู่ตรงนี้ได้หมดเลยอยากได้เมนูไหนจับมาใส่ได้ครับ โครงสร้างของตัวกล้องเนี่ยนะฮะก็จะทำจากแมกนีเซียมอลลอยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนอกจากนั้นก็จะมีการซีลกันน้ำกันฝุ่นเหมือนเดิมก็จับแล้วรู้สึกว่ามัน solid มันเต็มไม้เต็มมือแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนอกจากการเปลี่ยนโครงสร้างภายนอกการเปลี่ยนกริปแล้ว A7 Mark II ยังมีการเปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้างของเลนส์เมาส์ข้างใน ก็ทำให้โครงสร้างของเลนส์เมาส์ด้านในเนี่ยมันแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะฮะ รวมถึงการรองรับพวกเลนส์ tele เลนส์รูรับแสงกว้างๆเลนส์ตัวใหญ่ๆ ที่จะออกมาในอนาคต เรื่องของหน้าจอกันบ้าง หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 3 นิ้ว ตัวขนาดของหน้าจอเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่าความละเอียดของหน้าจอมากกว่าเดิม ตัว A7 เนี่ยความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ 921,000 จุด แต่ว่าตัว Mark II จะอยู่ที่ 1,230,000 จุดนะฮะ เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยทีเดียว แล้วก็จุดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นจุดที่ทาง Sony เรียกหน้าจอแบบนี้เนี่ยนะครับว่า White Magic Panel คือเป็นระบบหน้าจอที่ทำให้มันสามารถที่จะสู้แสงได้มากขึ้น คือเวลาที่อยู่ที่แดดจ้าๆเราก็สามารถที่จะมองหน้าจอได้สะดวกขึ้นดีขึ้น โดยการที่ว่าปกติเนี่ยหน้าจอมันจะมีจุดที่เป็นพิกเซลบนหน้าจอเนี่ยนะฮะจะเป็นสี RGB นะครับก็คือสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน แต่ White Magic Panel เนี่ยจะเพิ่มจุดสีขาวขึ้นมาเป็นตัวเพิ่มความสว่างหน้าจอ เท่าที่ลองใช้ดูก็ต้องบอกว่าแดดจ้าๆเนี่ยนะฮะสามารถที่จะดูหน้าจอได้สบายๆ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รวมถึงว่าการกางองศาการกางหน้าจอเนี่ยนะฮะอย่างตัวเก่าเนี่ย A7 เนี่ยมันจะได้แค่ 90 องศาได้แค่นี้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะได้ถึง 107 องศาก็แหงนขึ้นมาได้อีกนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าพอเป็นมุมทิ้วบ้างนะฮะเป็นมุมทิ้วลงเนี่ยนะครับตัวเก่าเนี่ยมันจะกางลงมาได้ 45 องศา แต่ตัวนี้ด้วยความที่ว่า body เขาหนาขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับมันก็อาจจะติดตรงมุมตรงขอบตรงนี้นะฮะทำให้มันกางได้แค่ 41 องศา ก็ต่างกันหน่อยเดียวนะครับ 45 องศากับ 41 องศา ช่องมองภาพนะฮะช่องมองภาพตัวนี้ก็จะเป็น XGA OLED True Finder ซึ่งก็จะคล้ายๆกับตัวเก่าแต่ความละเอียดเพิ่มขึ้นนะ ความละเอียดเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวช่องมองภาพตัวนี้จะมีชิ้นเลนส์มากถึง 3 ชิ้นเลนส์นะฮะ คือแค่ช่องมองภาพก็มีชิ้นเลนส์ถึง 3 ชิ้นแล้ว แล้วก็ความละเอียดในหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 2,035,900 จุดนะฮะ ละเอียดมากๆ เรียกได้ว่าเวลาที่เราปรับ manual focus นะฮะเพราะว่าหลายๆคนใช้กล้องในตระกูล A7 เนี่ยกับพวกเลนส์ manual focus ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Leica หรือว่าเลนส์ Voigtlander นะครับ เวลาที่ปรับ manual focus เนี่ยหน้าจอละเอียดขึ้นช่องมองภาพละเอียดขึ้นเนี่ยช่วยได้ชัดเจนเลยทีเดียวครับ มาดูเรื่องของระบบวิดีโอของกล้องตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัว A7 Mark II เนี่ยจะมีระบบวิดีโอคล้ายๆกับตัว A7S เลยก็คือกล้องตัวนี้สามารถบันทึกไฟล์วิดีโอเป็น format XAVC S ได้ รวมถึงมีตัว S-Log2 Gamma Profile ที่ช่วยเพิ่ม Dynamic Range แล้วก็ในเรื่องของพวก Time Code นะฮะ การเซต Time Code เวลาที่เราใช้กล้องพร้อมกันหลาย ๆ ตัว เวลาถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายภาพยนตร์เนี่ยนะครับ มันจะมีในเรื่องของการ sync time code ซึ่งกล้องตัวนี้ก็สามารถที่จะ ทำเรื่องของ time code ได้ การ output ส่วนของ HDMI ออกมาก็สามารถที่จะ output ออกมาเป็น Clean HDMI ได้ ซึ่งจะช่วยเวลาที่อย่างบางทีตัวกล้องนะฮะต่อสายออกไปที่มอนิเตอร์ แล้วก็ผู้กำกับเป็นคนดูมอนิเตอร์ ก็จะไม่มีพวก information รกๆ หลังจอเนี่ยโผล่ขึ้นมาให้ รวมถึงตัว output ที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น output ในระดับของ Full High Def ที่ 60p ด้วย ไฟล์วิดีโอที่ออกมาเนี่ยนะจะมี Max Bit Rate อยู่ที่ 50 Megabit per sec ซึ่งถ้าเทียบกับตัว A7 ตัวเก่า A7 ตัวเก่าจะมี bit rate อยู่ที่ 28 Megabit per sec ตัวนี้เนี่ยสูงขึ้น การเก็บ detail การเก็บรายละเอียดในส่วนของการเคลื่อนไหวของภาพก็ดีมากขึ้น ข้างๆตัวกล้องก็จะมีช่องสำหรับการต่อไมโครโฟน การต่อหูฟังนะฮะ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่รุ่นเดิมนะครับ ก็คือ Nex ทั้งตระกูล แล้วก็ตัว A7 ทั้งซีรีส์เนี่ยนะฮะ จะใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกัน แล้วก็ทาง Sony บอกว่าตัว A7 Mark II แบตเตอรี่เนี่ยมันทนมากขึ้น คือหมายความว่าต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถ้าคุณถ่ายภาพ คุณสามารถถ่ายภาพได้ถึง 350 ภาพ นอกจากนั้นแน่นอนนะฮะว่ากล้อง Sony รุ่นใหม่ทุกตัวที่ออกมาก็จะมีระบบ NFC มี Wi-Fi มาให้ เราสามารถที่จะ control ตัวกล้องผ่านระบบ Wi-Fi ได้ ปรับ speed shutter ปรับรูรับแสง สั่งถ่ายภาพ โอนถ่ายภาพผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตได้เลย หรือนอกจากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่มีเจ้า Live View Remote แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งงานกล้องตัวนี้ผ่านตัว Live View Remote ของ Sony ได้ด้วย รวมถึงว่าแอปพลิเคชันก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม คือคุณสามารถที่จะลงแอปพลิเคชันต่างๆ เข้าไปอยู่ในตัวกล้องได้ คล้ายๆกับการลงแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือเลย แต่ว่าเป็นแอปพลิเคชันของ Sony ที่สามารถที่จะ ดาวน์โหลดแล้วก็เอามาลงที่ตัวกล้อง มีทั้งตัวแอปฟรี แล้วก็แอปพลิเคชันแบบเสียตังค์อ๋อแต่ถ้าใครที่เคยซื้อแอปพลิเคชันไปแล้ว แล้วเกิดมีการเปลี่ยนกล้องหรือว่าย้ายกล้องมาเป็นตัวใหม่ คุณสามารถที่จะเอา Account เดิมเนี่ยนะครับมาลงที่กล้องตัวใหม่ แล้วแอปพลิเคชันที่คุณซื้อไว้ก็สามารถจะโหลดมาใส่กล้องตัวใหม่ได้เลยคือคุณไม่ต้องซื้อใหม่ อีกหนึ่งคำถามที่หลาย ๆ คนถามว่า คุ้มค่าไหมกับการเปลี่ยน คือบางคนเนี่ยนะฮะมีตัว A7 อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งตัว A7R แล้วถามว่าคุ้มไหมกับการเปลี่ยนมาเป็นตัว A7 Mark II เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าคงต้องดูในลักษณะของการใช้งาน คือถ้าคุณยัง happy กับ A7 หรือ A7R 2 ตัวนั้นถือว่าดีมากๆแล้ว แต่ตัว Mark II ก็จะมีอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้น มีการปรับปรุงมากขึ้นนะฮะ ซึ่งถ้าถามผมส่วนตัวเนี่ย ผมว่าถ้าใช้ A7 อยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มในการเปลี่ยน หรือถ้าใครบอกว่าจะซื้อตอนนี้ ผมก็แนะนำว่าลองดูตัว A7 Mark II เลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมันเป็น Mirrorless Full Frame ที่น่าจะ complete ที่สุดในระบบของ System ตอนนี้แล้วครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ